ขอตัวแทน2คนชั้นม.6 ไม่กระตือรือร้นเลยนะแต่ละวันเลยนะ ไหนๆก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ
เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ
ถิ่นแดนคนดีถิ่นสีพระพุทธศาสตร์ สีเมืองสุราษฎร์ธานีนี่เราทั้งพ้อง เกิดกาย
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่าอยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้นใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัวแต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
เพื่อนคืออะไรเพื่อนคืออะไร เพื่อนคืออะไร
เพื่อนนะคะ
เพื่อนคืออะไร
เพื่อนคืออะไร
พึ่งพาได้ดูแลได้ ทำอะไรก็ได้
เพื่อนคือสิ่งที่เราคบมานาน และ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ขำยังไม่พลิ้วขออีกเพื่อนคืออะไรอ่ะอะไร
เพื่อนคือมิตรภาพแห่งความ อะไรวะ
เพื่อนคือเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนนะ
ถ้าถามนะว่าเพื่อนคืออะไร เพื่อนคือผัว เพราะมันต้องมีตลอดเวลา เข้าใจ
ผัวต้องฉีดยาตลอดเวลา
เพื่อนคืออะไรวะ ว่าเพื่อนมีน้อย
เพื่อนคืออะไร
มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ เพื่อนคือสิ่งที่ตามหามาแสนนาน
เพื่อนเหรอคะทุกอย่างค่ะ เพื่อนคือทุกอย่าง เพื่อนเป็นได้ทุกอย่าง ไม่มีเพื่อนอยู่ไม่ได้ค่ะ
เพื่อนคืออะไรเพื่อนคืออะไร
เพื่อนคือ อะไรที่ซื้อกันไม่ได้
มิตรภาพอย่างหนึ่งที่เราสร้างกันมาตั้งแต่เริ่มต้น
มีหลักการ
ไม่ใช่คน
เพื่อนคืออะไร
เพื่อนขอไปได้ไหมเพื่อนคืออะไรเนี่ยตอบได้เพื่อนคือผัว
เพื่อนคือผัว ลูกสาม เพื่อนคืออะไรอ่ะ
เพื่อนคือรักค่ะ
เพื่อนคืออะไร เพื่อนคือทุกสิ่งทุกอย่าง
เจ๊
Everything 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 ใช่แล้ว
เพื่อนก็คือทุกอย่าง เพื่อนก็คือคนที่เรา
คือคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในด้านการเงิน
เพื่อนคือคนที่ ไม่ว่าจะ เวลาเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเขาก็คือคนคนเดิม
แล้วเพื่อนต้องไปชนไก่ไหม
นั่นคือเพื่อนที่ดีนะ
คิดถึงเพื่อนนั่นคือผัว
เพื่อนคือมิตรภาพที่แสน
เพื่อนเอาไว้ยืมตังค์ เอาไว้ไถ เพื่อนคืออะไรอ่ะเพื่อนคือคนที่ โดนด่าแทนเราได้ เพื่อนก็คือคนที่เราจะคบหากันได้นานๆแบบนี้ป่ะ เพื่อนคืออะไรเพื่อนคือมิตรภาพทุกอย่างของชีวิตเนี่ยค่ะ เพื่อนยืมตังค์เพื่อนยืมตังค์ได้ปะ วงเล็บห้ามคิดดอกแพง
กูอะคนยืมไอเนี่ยให้กูยืม
เพื่อนคือเพื่อน my friend เพื่อนของฉัน
เพื่อนคือ คนที่เราสามารถที่จะคุย กับเพื่อนได้ทุกเรื่องเพื่อนคือคนที่เราสามารถที่จะปรับทุกข์ได้ รักเพื่อนทุกคนครับ
เพื่อน
เพื่อนคืออะไร
Infinity มันคือ infinity
เอาเร็ว
มันคือ infinity ไม่มีที่สิ้นสุด
รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่อง ราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา
เพื่อนคืออะไรอ่ะเพื่อนคืออะไร
เดี๋ยว
เอาเร็วอ่ะจะต่อเหรอ
เดี๋ยวคิดสคริปต์ก่อน
เพื่อนคือสิ่งที่เรา
เก็บกุญแจไว้กับตัวนะคะคุณเชอรี่เชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
นี่อัดอยู่เหรอ
เดิมแต่ว่าหน้าตามันไม่เหมือนเดิม ใช่ไหม
ผมเกิดมีไส้ อะไร เพื่อนคืออะไร
เพื่อน เดี๋ยวถ้ามึงพยายามให้ตั้งหลักเลยอะไรนะ
เพื่อนคืออะไร
ยังไม่ได้เตรียมไว้
ตรงนั้นเราก็รู้จักเพื่อน อันนี้ท่าหนาวเลย
พี่กวางผมไม่สู้คน
ก็ด้วยความยินดีนะครับ พูดเป็นงานกัน ด้วยความยินดี แล้วก็ดีใจ ได้ให้ความสำคัญกับงาน
อะไรจริงอะไร
รู้ว่าเพื่อน แต่ ไม่เหมือนเดิมครับ
เพื่อนคืออะไรครับ เพื่อนคืออะไร เฮ้ยมึงเสือกไงเนี่ยกูถ่ายวงวิทย์อยู่
คุณรัชดาพรพุทธิสาวงเยี่ยม ชุด home theater ค่ะ ใหญ่มาก
รักชีวิต เอาเร็ว
เพื่อนก็คือทุกอย่าง ใช่ทั้งทุกข์ทั้งสุข แต่เราต้องมีเพื่อนใช่ไหม
ที่มาถึงงานคนสุดท้ายแสดงว่าบ้านต้องอยู่ไกลมากที่สุด ที่มาช้านี่แสดงว่าบ้านต้องอยู่ไกลคืนนี้ให้นอนที่นี่เลยแล้วกันนะคะ
ไม่ได้อะด้วยคนลามาละ มันนี่นะ ต้องบอกมาจากมาละกี่ปีไหม3-4 ปีแล้วมั้ย คนไม่ได้อยากจะตัดวิดีโอนั่นคนเรา
ตื่นเต้นแต่ก็ดีใจที่ได้มาขอบคุณแล้วก็ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะนอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็ มีอะไรให้รับใช้ สำหรับ ท่านสุภาพสตรีนะมีอะไรให้รับใช้ มีอะไรให้รับใช้ มีอะไรให้รับใช้มีงานไม่ว่าจะเป็นงาน